สวัสดีครับเจอกับพี่บิ๊ก ttscooterservice อีกแล้วนะครับผมวันนี้มา ออกนอกสถานที่นะครับผม มางานเวสป้านะครับ ชื่องานว่าโลดแล่น X เร่ร่อน by ชีลูเกอร์นะครับผมซึ่งทางเวสป้าไทยแลนด์เนี่ย ร่วมกับทางช่องต่างๆนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ย มาร่วมกิจกรรมกันนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมแถวๆสวนผึ้งนะครับผม วันนี้บรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมจะพามาดูคือ รถที่ทางเวสป้าส่งไปตามสำนักต่างๆและเอามาแต่งและจอดโชว์กันในงานนี้นะครับผมนี่อยู่ด้านหลังเราแล้วมีของ ttscooter ด้วยนะยังไงก็ติดตามกันครับคลิปนี้ไปกันครับผม ตรงนี้ก็มาอยู่ในโซนรถที่แต่งโชว์นะครับมาจอดที่นี่นะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูทีละคันเลยแล้วกันเริ่มจากนี่เลย คันแรกนะครับ จาก Ladybug Scooter นะครับผม ได้เป็นคอนเซปต์ Cafe Racer เหมือนกันนี่นี่เขาจะมีแขวนบอกไว้นะครับ นี่ Cafe Racer นี่ก็คือ เน้นซิ่งเอาง่ายๆเลยดีกว่าคันนี้ก็มา รูปแบบบังโคลนซิ่งนะครับ ล้อสิบสองนะครับ จัดทรง นี่ต่อมา เป็นรถจากทาง Big Daddy นะครับเป็น Cafe Racer เช่นเดียวกันนะครับผม คันนี้ก็ได้สีสวยมาเลยนะครับ นี่เถิบมาอีกคันหนึ่งนะครับ จากใครไม่ได้นะครับ ของเราเองนะครับผม ttscooter นะครับผมได้โจทย์เดียวกันนะครับ Cafe Racer นะครับผม นี่ถ้าใครอยากดูรีวิวตัวเต็มอันนี้ก็ไปดูในช่องได้นะครับ เข้าไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่นี่ให้ดูรอบเลย ก็เถิบมานะครับเป็นคอนเซปต์ touring นะครับของมิสเตอร์บารอนนะครับผม นี่ เป็น mini adventure นะครับ คันนี้ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับ เป็นจากทาง Move Motorcycle นะครับ เป็น Mini Adventure เหมือนกันนะครับผม สวยงาม เล่นสีด้วย ต่อมาก็เป็นของพี่ออสนะครับไอออโต้นะครับ เป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับผม มาตรงนี้ก็เป็นโซนของกลุ่มร้านเวสป้าเช่นเดียวกันนะครับ ที่เอามาแต่งเป็น
อ่าเดี๋ยวใครอยากจะสัมผัสหรือเจอกับ
แนว Enduro นะครับผมนี่นี่เรามาดู
พี่พุทธพี่ต้าพี่เลนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญด้านในต่อนะครับเพราะตอนนี้เดี๋ยวพี่พุทธพี่ต้าต้อง
Enduro นะครับ
ขึ้นเวที
by Good Vespa and Scooter นะครับผม
นะครับ ไปร่วมพูดคุยที่เวทีใหญ่นะครับ ขึ้นไป
นี่คันนี้ก็เป็นรุ่น
นะครับสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะอ่ะ
S นะเอามาแต่งเป็น Enduro
นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมงาน
เปลือยหัวเป็นรถแบบ
ปล่อยพี่พุทธพี่ต้าเล ไปขึ้นเวทีก่อน
พร้อมลุยอ่ะเท่มากนะครับผม ที่ได้รับกิจกรรมดีๆจากทางเวสป้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นของ เวสโบนี่นะครับผม นี่ สวยนะ
ใครสนใจอยากร่วมขับขี่นะครับลงทะเบียนได้เลย
พอใส่ยางหนามเข้าไปนี่
นี่ขับขี่ไหมครับสองท่าน
ดูลุยขึ้นเยอะเลย
ขี่ไหมเอาเลยครับลงเลย
ต่อมาคันนี้เป็นของ Power Scooter Shop นะครับผม
นะครับมาเลย คนละหนึ่งใบครับ มีของที่เลือกให้นะครับเป็นสาย
อันนี้เป็นของ พี เอส วาย Rabbit นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวใครอยากเจอพี่พุทธพี่ต้าพี่เลนด้านในต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์ด้านในนั่งพูดคุยบนเวทีใหญ่เลย
คันนี้เป็น ของแต่งโซก้านะครับ สวยมาก คันนี้ผมชอบมาก แนวทางค่อนข้าง เรียบง่ายและลงตัวนะครับผม เล่นสีสัน ตัดกับตัวรถได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นผลงานเพื่อนๆที่แต่ง ในโจทย์ของ Enduro กันนะครับผมทั้งสี่คันนี้ ยังไงก็ไปติดตามชมกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็พี่พุทธตาเลนะครับ พี่พุทธพี่ตาพี่เลมา
เดี๋ยวลงไป
จะมาขี่
สปา
Enduro
เลือกเลยพี่นี่อยู่ตรงนี้ห้าคันให้พี่เลือกเลย อยากได้สีไหนถูกโฉลกสีไหน
รอบกี่รอบ
นอนน้อยเอาไปรอบสั้นๆเจ็ดรอบพอพี่ ถูลูกค้าขี่จะสิบรอบนะ
เหรอเจ็ดรอบเหรอ
เจ็ดรอบเจ็ดรอบทางมันสั้นทางมันสั้น
อ๋อมันสั้นใช่ป่ะ
แค่นี้เองพี่แค่นี้เอง
สีเท่ากันเปล่า
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อมันเลือกแล้วเหรอ
สีอะไรพี่ตามสะดวกพี่ อ่ะเดี๋ยวมีทีมงานตีธงมา
เดี๋ยวมันจะวนซ้ายพี่
ตีธงก่อนนิโม่อ่ะ
เข้าเข้าสนามแล้ววนซ้ายครับ
นิโม่นิโม่ขี่ด้วย
หรือหรือพี่พุทธจะให้น้อง
แต่ไม่ต้องไปแข่ง
กี่บาทกี่บาท
อะไร
ก็มีแบบ เมื่อความเห็นไม่ตรงกันมันต้องมีแรงบันดาลใจ
นี่ไงเดี๋ยวให้พี่ลองก่อนสักรอบสองรอบค่อยมาตั้งออกตรงนี้พี่พุทธไปลองก่อนเลย เดี๋ยวจะมาตั้งออกตรงนี้ทีเดียว มันยากไหนพี่พุทธยากตรงโคนนั่นเหรอ
แต่ว่าเราจะเราจะคว่ำไหมไอ้บูธบูธมันนี่แหละ
ให้ปีหลังเยอะพี่เดี๋ยวให้นีโม่ขี่ให้นีโม่มาขี่ให้ดูก่อนสองรอบ อ่ะอ่ะโม่ไปให้ดูสองรอบก่อนโม่แบบเต็มคาราเบลเลยโม่ ไม่ใช่
ไอพี่เลถอยมาหน่อย
ได้ไหม ไปโม่อีกรอบหนึ่งเปิดปึ๊บ นี่ดู พร้อมไหมพร้อมไหม
ไปสับพร้อมๆกันเลยเหรอ
พร้อมไหม
ผมยังไม่ได้
เอามามาพี่เลพี่เลลองอ่ะอ่ะพี่ต้าตามมา เอาละ คุมไม่อยู่แล้วกูคุมไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่ก่อนนี่ โอเคมาจอดตรงนี้เลยสี่คัน
เหล้าขวดหนึ่งไหมไอ้เหี้ย
พร้อมเฮ้ย เอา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 ไปเลยเอาไปเลย
นะครับต่อพูดออกไปก่อนนะครับ
โอ้คุมยากจริงด้วยคุมเด็ก
แข่งกันห้ารอบ
โอ้เบียดด้วยเบียดด้วย
ห้ารอบสนามรอบแรกอะไรจะผ่านไปพี่พุทธนำมาครับด้วยรถสีน้ำเงินตามให้พี่ต้าเอาขากลางให้พี่เลแซงไม่ได้พี่เลตัดเข้าในพี่ต้าอ้อมนอกตัดเข้าในพี่เลขึ้นมานำแล้วพี่พุทธอยู่อันดับสองพี่ต้าขึ้นมาอันดับสาม อันดับสี่นีโม่นีโม่ เบียดเข้าในพี่เลขึ้นมาแล้วครับรอบที่สองผ่านไป เออตัดในครับพี่ต้าอยู่ที่สามพี่พุทธอยู่ที่สี่ เอาแล้วพี่เลเข้ารอบที่สามยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ตีพายทุกอย่างที่มีตัวใช้ได้หมด โอ้ยนีโม่ใจเย็นนีโม่กดดันเลย รอบที่สี่ครับรอบที่สี่จะน็อกรอบนะครับตอนนี้พี่พุทธจะโดนน็อกรอบแล้ว น็อกรอบแล้วโอ้โห นี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับรถไม่เป็นไรครับแต่พี่เลกูไม่รู้ เฮ้ยขึ้นมาอย่างรวดเร็วขึ้นมาแล้วยังนำอยู่ยังนำอยู่แล้วเบียดนีโม่เบียดนีโม่ขึ้นมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโอ้ย ที่หมายบางลายบางลายพอแล้ว พอแล้วหมดรอบ
ยังเดือดยังเดือด
ตีธงเลยแล้วตีธง
ก็ชาวเวสป้าก็จะประมาณนี้นะครับ มีความอบอุ่น นะครับแล้วก็สนุกสนานเป็นกันเองแบบนี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ต้อง ขอตัวเข้าไปมันต่อในงานละ ยังไงก็เดี๋ยวแสงมันหมดแล้วก็ข้างในเสียงมันค่อนข้างดังนะผมก็เก็บภาพมาฝากแล้วกันก็ถ้าใครชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามนะครับในเพจของ vespathailand นะครับที่ Official นะครับของทาง เวสป้า นะครับเขาจะมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยให้กับชาว เวสป้า นะครับได้ร่วมสนุกแล้วก็ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผม ยังไงก็ไปติดตามข่าวสารนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเวสป้าไทยแลนด์มากๆนะครับ ที่เรียนเชิญมาแล้วก็ สร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ อย่าลืมติดตามนะครับ ttscooterservice นะครับผม หรือจะตกแต่งจะซ่อมบำรุงอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม อี พี นี้ไปก่อนนะครับ เจอเราไป อี พี หน้าครับผม ไปแล้วครับ